มื้อนี้บ่าวหนองบัวมีประสบการณ์การหลงป่าไปเก็บเห็ดแล้วหลงป่ามาเล่าสู่ฟังครับ เมื่อคืนนี้อ้ายเจครับอ้ายข้างบ้านชวนกันพากันไปไต่เห็ดครับไปตอนกลางคืนประมาณสามทุ่มครับออกเดินทางไป ไปที่เดิมนะครับที่ที่เคยไปเก็บกับแม่นะครับ แล้วก็ไปเก็บเห็ดคนก็หลายอยู่ครับเต็มป่าคือเก่าครับยามมื้อคืนบ่ว่ายามคืนยามเว็นยามมื้อคืนก็คนคนไปไต่เห็ดก็หลายคือกันครับ แต่ว่าพากันไปไปหลงครับยามมื้อคืนเพราะว่ามันมืดแล้วก็ต้นไม้มันมันเหมือนกันไปเบิดเลยครับคือกันไปเบิดเลยครับพากันหลงพากันหลงอยู่ตั้งโดนครับสองรอบหลงหลงสองรอบครับกว่าสิหารถพ้อกว่าสิได้กลับบ้านก็ดึกเลยครับมื้อคืนเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคลิปช่วงต้นไปก่อนครับช่วงแรกคือช่วงที่บ่ทันยังบ่ทันหลงป่าพี่น้องก็หาเห็ดไปตามปกตินะครับ รับชมคลิปไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง มายามคืนครับสามทุ่มครับพี่น้องตอนนี้
จะทุ่มแล้ว
ประมาณสามทุ่มไปพานเจพามาไต่เห็ดพี่น้องเอายามเว้นบ่พอพามายามคืนอีกบ้านบ่มีคนกับคนเต็มป่าคือกันครับพี่น้องยามคืนคนก็หลายเขาไฟไฟหลายอยู่ครับ ผมวานสิมีสองคนกลางป่าบ่แม่นมาฮอดแล้วแตกสดๆหายากจักหน่อยแต่ก็พอพอแล้วเห็นครับมันมันสิหาง่ายกว่ายามเว้นเฮาส่องไฟไปจั่งซี้มันสิขาวๆอยู่ครับนี่ครับพี่น้อง
ดอกนี้เดียวว่ะ
เห็ดขาวซะได้บุครับ
อิหยัง
เห็ดขาวซะได้บุท่านเขียงข้อดอกงามแท้บาดนี้นี่ครับ
สวยเลยสวยเลย
อ่าเถอะเอาไปอ่า
ใส่นี่ยี่สิบดอกพอเลยพี่น้อง
ข้อดอกงามขนาด
อ๊อฟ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 
เอาอีกแล้วบ่โอ้ข่อยคือบ่เห็นข่อยคือนั่งอยู่ข้างนี่
ใส่นี่ครับ
อ่าเด้อ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
มาดา โอ้ได้เห็ดตะไคร้โอ้
เกิดแล้ว
แต่ละออบคือบ่ได้เกิดจักเทื่อละบาดนี้
ออกที่นั่งแถวอยู่
นั่งจอกลงหาบ่เห็นบัดนี้อ้าวเอ้ยเสี้ยนเห็ดขาวคือเก่าครับบ่ทันพ้อเห็ดตะไคร้จักดอกอยู่เห็ดขาวดอกงามอยู่ตัวนี้ขาวครับประมาณเห็ดตะไคร้คือพานเจเด้พานเจมันฟาดไปหลายดอกเด้เห็ดตะไคร้ พี่น้อง แม่นเห็ดตะไคร้อยู่ครับนี่ ตะไคร้ครับ เขียวๆ โอ้มาได้คนเอ้ยดอกแรกครับ เฮ้ยไม่อยากคน นั่งลงจังเห็นที่เห็ด นี่ครับ นั่งลงจังเห็นครับนี่ อืม เขียนมันจุ่มเห็ดตะไคร้ปะ ครับพอมาถึงช่วงนี้คือหูหูโตแล้วครับว่าหลงป่าเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ้านน้องบัวสิเขียน เขียนแผนที่ป่าขาวๆให้เบิ่งจักหน่อยครับ ก็ ป่าสิมาแบบนี้ครับ ป่าสิเป็นตัว Y ครับ คล้ายๆกับตัว Y สมมุติตรงนี้เป็นทางเนาะครับเนาะ อันนี้มาแต่บ้านผมครับบ้านอยู่ทางนี้ครับ บ้านพากันมาจังซี่ครับ ตรงนี้เป็นป่าครับ ป่าเห็ดครับนี่ ป่าเห็ดบาโมกครับป่าเห็ดบาโมกเนาะ ตรงนี้สิขึ้นไปวัดครับ เส้นทางเส้นนี้ ขึ้นไปวัด วัดสิขึ้นไปทางไปทางนี้ครับของผมมามาที่แรกมา มาปั๊บพอผมสิมาจอดหาเห็ดอยู่ซื่อนี้ครับประมาณกลางโคกครับกลางกลางป่า หาเห็ดที่แรกคือจอดจอดรถอยู่นี่ครับจอดรถแล้วก็หาเห็ดอยู่บริเวณนี้ครับ หาเห็ดอยู่บริเวณนี้ครับบริเวณนี้เป็นป่ากัน ป่าน้อยๆครับก็หาเห็ดอยู่นี่ บัดนี้เห็ดเห็ดมันบ่มีก็เลยพากัน ขี่รถครับ คือขี่รถมาจากนี่ครับขามาพี่ครับบัดนี้ อันนี้ก็เป็นทางยาวไปนะครับป่าใหญ่ครับป่าเห็ดป่านี่ป่าใหญ่ ขี่รถมานี่ปั๊บ มาจอดอยู่นี่ครับบัดนี้ มาจอดอีกฝั่งของโคกนะครับอันนี้เป็นป่าเห็ดตอนแรกอยู่นี่ครับแล้วพากันขี่รถมาพี่ครับ มาจอดอยู่ตรงนี้ครับ คนละฝั่งคนละฝั่งของป่าครับ แล้วบัดนี้ก็พากัน หาเห็ดครับในความรู้สึกคือจังหาแค่อยู่ในบริเวณนี้ครับ คือจังคิดว่าหาอยู่แค่บริเวณนี้ ในความรู้สึกของผมนะครับจากการย่าง จากการก้มๆเงยๆย่างหาเห็ดคิดว่าสิอยู่ในในบริเวณส่วนนี้ครับ บัดนี้หาทางออกว่าสิสิพานกลับครับเพราะว่าบ่ได้เห็ด สิพานกลับก็เลย ว่าคิดว่าออกมาเห็นทางมาพ้อทางครับ มาพ้อทาง ซึ่งคิดว่าสิเป็นตรงที่เราจอดรถมันบ่แม่นครับพี่น้อง พวกผมไปสอดอยู่พี่ครับหม้องเก่าเลยครับ แสดงว่าพวกผมย่าง ย่างหาเห็ดข้ามมาพี่ครับ มาสอดทางเส้นนี้ครับ มาสอดทางเส้นเก่าไปทางสิขึ้นไปวัดพี่ครับ ซึ่งรถจอดอยู่อีกฝั่งของป่าครับแต่ว่าคนหาเห็ดย่างข้ามมาที่แรกเลยครับมองแรกมองที่มองที่มาจอดรถหาที่แรกเลยครับ ซึ่งก็มีคนอยู่หันหลายครับ หลายคน สี่หาคนหมดแล้วครับก็เลยถามเพิ่น ว่าเส้นนี้ไปไสเพิ่นว่าก็ไปวัดว่าซั่นว่า ถ้าเส้นนี้ไปวัดเด้อว่าซั่นว่า มาทางนี้สิไปทางบ้านผม ผมก็เลยฮู้ว่าพวกผมมาผิดทางของป่าแล้ว มาจอดอยู่พี่แล้ว เขาเจ้าก็บอกว่า คันเจ้าบ่ซั่นเจ้าก็ย่างไปนำทางเลยแต่ว่าก็ คิดว่าน่าสิมีสองกิโลสามกิโลครับ คิดว่านะครับ ก็เลยบ่พากันย่างนำทางครับ เพิ่นก็บอกว่าให้ย่างลัดป่าไปนี่ละว่าซั่นว่าย่างลัดป่า เพิ่นบอกให้ย่างลัดป่ากลับคืนมาทางเก่านี่ ให้ย่างลัดมานี่ครับลัดป่าลัดโคกมานี่ให้มามาทางเก่านะข้ามมาอีกฝั่งของป่า ซึ่งก็เลย ก็เลยพากันเข้าป่าอีกครับย่างเพื่อสิสิมาเอารถอยู่พี่นะครับรถจอดอยู่พี่เด้อพี่น้องตอนนี้ รถจอดอยู่พี่ รถจอดอยู่พี่ครับเขียนกับผิดนี่ครับรถจอดอยู่พี่ครับตรงนี้ครับ แต่คนอยู่นี่ครับ ก็เลยพากันย่างสิลัดป่าเพื่อสิมาเอารถครับ เขามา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  เขามาปั๊บ มาเห็นทางอีกพี่น้องก็นึกว่าสิแม่นทางเส้นนี้แล้วนึกว่าสิแม่นทางเส้นนี้ แต่มันบ่แม่นครับพี่น้อง พวกผมออกมาสอดอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งแปลกใจมากเลยเพราะว่าย่างตรงกัน บ่ได้ย่างโค้งหนีเลยครับย่างแค่ตรงๆปุ๊บออกมาสอดอยู่นี่ครับ ออกมาสอดอยู่นี่ก็งงกันครับหน้าลากันสองคนเลยเพราะว่า เพราะว่าเพิ่งออกมาจากนี้นะครับ ก็เลย เขาเจ้าพากันขี่รถสิเข้าบ้านมานี่คนพวกเขาเจ้าเก็บเห็ดก็หลายครับคนหลายอยู่ หลายไฟประมาณ เท่าที่เห็นก็ บ่หลุดละยี่สิบสามสิบไฟ คนหลายครับ ก็เลยควักถามเพิ่นว่า เส้นนี้ไปไสครับ เขาเจ้าว่า เส้นนี้ไปวัดว่าซั่นว่าขึ้นไปวัดขึ้นไปทางนี้ งงตาแตกแล้วครับบัดนี้คิดว่าเอ้าเจ้าของจังไดคือสิไปวัดอีกคือหัวตะคือหัวตะย่างโค้งมานี่นึง คือว่าสิไปเอารถอยู่พี่ มาสอดออกทางนี้ได้จั่งใด เขาเจ้าว่าสิไปวัดว่าซั่นว่า งงกันตัวครับนี่ก็ถามไปถามมา พอจับ ปลาได้พอเหลียวเบิ่งเออมันแม่นทางเส้นนี้อีหลีก็เลย พากันย่างย่างเอาครับบัดนี้ ย่างนำทางครับ ย่างนำทางมามาเอารถอยู่พี่ เพราะว่าบ่บ่กล้าย่างเข้าป่าอีกครับย้านหลงอีกก็เลยย่างนำทางเลยครับรอบรอบที่สอง ย่างนำทางมาเอารถอยู่พี่จั่งค่อย ได้เอารถกลับบ้านครับ สรุปแล้วก็เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนกว่าๆค่อยมาฮอดบ้านค่อยได้กลับบ้าน ไปเบิ่งคลิปตอนตอนหลงต่อเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งคลิปตอนหลงที่หลงกันแล้วก็ถามคน กับแบบงงกันทั้งสองคนแหละครับเพราะว่ามันออกมาตรงนี้ได้จั่งใดเพราะว่าเราถามเขาเจ้าครั้งเดียว ย่างไปย่างมาเก็บเห็ดก็เก็บเห็ดไปนำแหละครับแต่ว่าก็พยายามย่างตรงอยู่แต่ว่าสอดออกมานี่คือเก่า ไปรับชมคลิปต่อครับช่วงท้ายครับพี่น้อง อย่าติ่งแห้งไง
อุ้ย
เจ้าอย่าติ่งแห้งเจ้าอย่าติ่งแห้ง
เปลี่ยนกับดอกจูบไหมวะ
เจ้าติ่งแห้ง แต่ใครพี่น้อง หลงป่าครับตอนนี้ ผ่านเจผ้าหลงป่า
โอ้เห็ด
ไม่ได้ลงอีเด่นพี่น้องลงอีเดีย
ไทยเขา
สอดออกทางไหนบุครับ ตะไคร้ครับ
นี่ลูกหลานตัววะ
โอ้
คือว่า
เห็ดครับโอ้บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องมึง
ผมบ่หลงเลยอยู่บ่พอเนาะ
บ่ลงคือสิบ่พอเห็ด อีกแล้วเด้ออฟฉายแล้วเด้ออฟฉายตอนลงป่านี่แหละนี่สองตัวนี้ นี่
โอ้สุดตาพูดตัววะ
นี่ครับ
ฮะ ไอ้สามโมงลูกมันจะมีไหม
สวยงามครับ พี่น้องเห็ดตะไคร้เด้อครับเนี่ย ตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้ นี่เอาอยู่ครับ อันนี้ ดอกน้อยเพิ่นครับนี่ ข้างสิขึ้น ตอนนี้ต้องนำหาหารถครับเพราะว่า หลงป่าครับสอดออกมาอีกฝั่งนึง ที่พ่อแม่นมองรถจอด หลงป่าหลงป่าสอดออกมาเขาเจ้าบอก โอ้ยเจ้ามาผิดทางแล้วตอนนี้ เส้นนี้สิขึ้น มามาออกหมองที่จอดหาที่แรกครับแต่ว่าขี่รถอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของทางแล้ว แต่ว่ามาสอดออกอีก โอ้ ไก่ครับ ผ่านเจพาลงทางครับ ครับ
อืมไอ้อืมไอ้ปลาไปอยู่
ยังก็ว่าไก่ป่า
นี่เหรอใครเหรอ
ไข่ไก่ป่าบ่ แต่สิมีตัวเนาะโคกไงไหม
ฮะ
แต่สิมีอยู่แล้วโคกไงเนาะ
นี่นี่นี่ใคร
เห็นแมนมันบกกไข่บ่
นี่ผมบอกไปเลย
ฮะ
อืมให้มันบอกไปเลย
อืม
ว่า ว่ามันบอก มัน มัน
นี่สิแม่นพี่ให้มันหมองเขาเจ้าจอดอยู่นี่
เออเอาไว้โคกกัน
เนาะ เนาะเราถามเพิ่น
เอาไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลย แม่นไม่โกกเลย
ยางในโขกลงอีก
แกลง
ลงแล้วผมออกมาผมออกมาเสียนี่สองเทื่อแล้วนี่
อันตรงเลยจ้ะยางนำทางไปรวด
บ่แม่นเด้
ฮะ
ไปผมไปเสร็จมาหันแม่นบ่ ผมสอดมานี่ผมยางมานี่โทษนะนี่ผมยางมานี่ มันมีอีกเส้นหนึ่งงานนั่นเด้แม่นบ่
จ้ะ
นี่ รถตัวมันออกมาหมดที่นี่มันไก่ไก่แล้วนี่
ตัวตัวมันสิลงไปพุ่นจ้ามันไกลอีเดีย
มันไก่แล้วคันรถจอดรถอยู่ช่วงนี้ อยู่โคกหน่อยเด้ ผมออกจากจากโรงพยาบาลผมบ่ได้เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายมันสิขึ้นภูแม่นบ่
มันสิมี
เดี๋ยว
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายมันสิขึ้นภูขึ้นวัด
มันสิมีโค้งน้อยๆอยู่ฝั่งหนึงแล้วก็สิโค้งใหญ่อยู่ฝั่ง
ผมตรงมาจังซี่เด้อนี่ เออ
จ้ะพุ่นละพุ่นพุ่น
โคกโคกน้อยอยู่ฝั่ง
ละ
พุ่นละ
ขวามือ
ครับแม่นก็นั่นละ
โคกน้อยอยู่ฝั่งขวามือ
พุ่นละย่างไปเลยย่างนั่งนำทางไปเลย
ที่นั่นละมัด
ทางทางนี่ไปไกลบ่
ไกลจ้ะย่างตรงไปนี่พ่อสามแยกนี่เลี้ยวซ้าย
ไกลเติบ ถ้าเขาเข้าป่าอีกเขาก็สิออกมาหม้องนี้อีกแล้วผมส่งเขาสองรอบได้ เขาย่างนำทางดีกว่าละรอบนี้
ต้องย่างนำทางจ้ะกันจะเห็นเห็ด
ทำทางเลยคัน คันเขาป่าหลงแท้
มันอีกไกลอยู่นะจ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ เอาว่าหยังมันหลงออกมาตรงนี้สองเทื่อไหมครับ อันนี้ที่คนหลายๆที่เฮาย่างนำไฟเพิ่นที่แรกเจ้าเห็นบ่ ที่เจ้าว่าไปทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะเสียงผู้หญิงผู้นี้ล่ะข้อยเห็นเล่าอยู่ตัดเสือลายๆนี่ เราออกมานี่แล้วเห็นบ่เฮาก็นำก้นเพิ่นมาออกหม้องนี้ แล้วเฮาถามทาง บ่รอบเมื่อกี้ข่อยงงแต่เฮาคือย่างบ่ได้ย่างเลี้ยวไปไส เฮาคือตรงดิ่งมาเลย แล้วเฮาคือสิมาสอดเส้นเก่าได้เอา
แม่น ตัวบ่เอา
อ่า ย่างนำทางไงย่างนำทาง มันบ่แม่นรอบแบบนี้
ห้ามตัวกูเขาอยู่เสียนได้เรื่องหันเนาะ
รอบเมื่อกี้นะ
เออ แต่อันก็มองจอดรถเท่าเดียวนั่นน่ะ
เอ๊ะก็หม้องจอดรถเฮาเนาะจำได้อยู่
ผมจำได้เนาะ
หม้องจอดรถที่เฮามาจอดที่แรกนี่
อีหยัง เขาไงเอาเฮ็ดตะไคร้ครับเนาะ
เออ
ย่างสวดออกมาเสียนนี่ยังว่าเสียนเป็นผู้อยู่
เออย่างเฮาย่างสอดมาหม้องหม้องนี้เพิ่นยังว่าเฮามาอยู่ทางเส้นเก่าได้จั่งใดเฮาย่างตรงกับขนาดเมื่อกี้นี่
มันหลงตัวเขาย่างไปเอารถอยู่หั่น
เห็นรถแล้วครับ โอ้ ผ่านเจผ้าหักขวาหักขวาหักขวาลงซ้ำ
ตัวอะไร ตัวอะไร
เห็ดครับ เฮ้ย เมื่อยย่างเลยย่างนำทางเอาครับกว่าสินำหาทางออกได้ นี่ของอีเจ น้องบัวลงไปก็เลยไปได้เห็ดตะไคร้อีกสองดอก อะไรบ่
ไปแล้ว
นี่ยังนะ
เหียนซะด่วนเลยเด้การนั่งนี่อย่ามึงพวกนี้แม่
เซ่
ท่านไหนนี่กีตาร์ตัวเนี่ย
เอ้ย อี อี นั่นแหละครับพี่น้องกว่าจะหาทางออกได้ครับ ช่วงท้ายคลิปบ่าวหนองบัวก็สิฝากถึงผู้ที่ไปหาเก็บเห็ดหาแนวอยากแนวกินยามมื้อคืนครับ การหลงนี่เกิดขึ้นได้ง่ายครับ เวลาเข้าไปป่าทั้งมืดทั้ง เอ่อ สายตาเรามองบ่เห็นไกลครับ เห็นแค่ระยะไกลๆมองไปต้นไม้ต้นหยังก็สิคล้ายๆกันไปหมดครับทำให้เราหลงได้ง่ายๆครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องใช้ความ ความ ความ มีความชำนาญพิเศษครับในการเข้าป่ายามคืนเนาะครับเนาะ เห็นออกข่าวกันคนหลงป่าที่เป็นป่าใหญ่ๆพื้นที่หลายๆไร่นี่หลงสองมื้อสามมื้อก็สิสไตล์เดียวกันกับบ่าวหนองบัวนี่ครับ ขนาดยามวันเขาเจ้าก็หลง ยามมื้อคืนก็แฮ่งหลงง่ายกว่าเก่าอีกครับ ก็ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวหนองบัวขอลาไปก่อนครับมาแชร์ประสบการณ์การหลงป่าเทื่อแรกครับของการไปเก็บเห็ดให้พี่น้องรับฟังนำกันครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดี สวัสดีครับ ดีแต่มีคนหลายครับพี่น้องพอได้ถามคันแม่นคนน้อยๆนี่โอ๊ยย่างหารถกันย้านมันได้นอนในป่าอยู่ครับเช้าค่อยออกหารถ